ก็ฟาดไปเลยสิคะ ก็กูอยากให้มึงเห็นหน้าสดกูอะกูไม่อยากใส่ฟิลเตอร์หลอกลวงพวกมึงอะเนี่ยหน้าตาที่แท้จริงของกู มองตากู มองเข้ามาข้างใน มึงจะได้เห็น
ลอย
กูรู้ด้วย ช่องไหนแม่งแดกกันยังไงเว้ย ได้ยินกูปะ
ได้ยิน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 
รอดูเลย อาหารที่สตรีมเมอร์เขาแดกกันเขาแดกกันยังไง
เอาดิพี่
ปรับจอใหญ่เลยเหรอ
เฮ้ยปรับจอใหญ่ให้เห็นแค่หน้าพี่อ่ะ
แป๊บเดี๋ยวกูสร้างไอ้นี่ครับ
หน่อย
พวกมึงดูกัน อาหารที่สตรีมเมอร์แดกนะ เฮีย
เดี๋ยวดิพี่
M
มาม่ากับข้าว
เฮ้ย
S S มาหน่อย
เฮ้ยมาม่ากับข้าวก็อร่อยนะพี่
ยัง
นั่งดูลุงพลกินข้าว นั่งดูลุงเกมกินข้าวนี่
ไอเกม
<laughs>
<laughs>
เป็นแบบออกจมูก อร่อยไหมครับ ต้องอร่อยแล้วจังหวะนี้มันไม่มีอะไรกินอ่ะ ก็ต้องอร่อยแล้วแหละ พี่ครับ
ไม่เห็นข้าวพี่
ขอดูฟันหน่อย
พี่เกมพี่เกม
มันจะล่องกูฟันเหลืองกูดักไปหมดแล้ว
พี่เกมไม่เห็นข้าว
มุกพวกนั้นอ่ะ ก็ฟันกูเหลืองจริงอ่ะ
พี่เกมไม่ พี่เกมไม่เห็นข้าวพี่เกม
ระวังข้าวติดคอพี่ไม่เป็นไรระบบแบบเผาผลาญในคอพี่ดีเว้ยแบบกลืนก้างกลืนได้ทั้งหมดอะ
What the fuck ไอ้เหี้ยคอมีระบบเผาผลาญ
รอเหี้ยอะไร ก้างติดคอที่กูรอแป๊บเดียวก้างหายเลยอะ ดองส่งรูปหน้าหลุดพี่มาไอ้เหี้ยดอมนี่กูอย่างชอบเลยลูกรัก เอาทุกอย่างเลย
อะไรพี่
แล้วผมก็จะเป็นคนที่สองไว้พี่จะปล่อยลูกหลุดพี่
ต่อเลยไอ้เหี้ยกูถือดาบแล้วเตรียมฟันเลยสัตว์
ไอ้ดอมไอ้ดอมมึงดูใน
ไหนไหนไหน
จัดแม่งเลย
ช่องแชร์มีไอ้ดอม
เจอดิดาบอิโนสึเกะ ก็
วันนี้ก็
โชคดีครับ ฝันดีครับทุกคน เจริญพรเด้อ เรียกพ่อสิลูก ป่าอะไรเฮีย
ไงก็ยังให้เธอนั้นกลับมารักฉันเพราะฉันมันพลาดเกินไปก็อยากให้เธอนั้นกลับมารักกับฉันอีกครั้งแล้วมันดียังไงในเมื่อเธอไม่เคยสนใจและเธอนั้นไม่คิดอะไร